เที่ยงนี่ค่ะ เอาลาดเอาเลยค่ะ สมว่าสิตำค่ะ แต่ว่าบ่ได้ตำเลย ส้มก็กินส้มมะขามค่ะ <laughs> มาค่ะมา อืมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเเซ่บมาละค่ะ มื้อนี้ส้มพามากินมะขามหน่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มะขามหน่อยกับแจ่วปลาแดกเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินนำกัน ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ทางต่างประเทศก็มากินนำกันเนาะค่ะ สุขุสุขคน มาค่ะมามากิน มาตุ่มมาโฮมกันกินส้มมะขามหน่อยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะมากินนำกันเลย นี่ค่ะมะขามหน่อย แจ่วนี่ค่ะ แจ่วปลาแดกค่ะ แจ่วปลาแดกใส่น้ำตาลพร้อมค่ะ น้ำตาลทราย หวานๆเลยค่ะ แจ่วหวานๆจักหน่อยค่ะมะขามมันส้มค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวส้มขออนุญาต หักมะขามจักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าส้มสิเอาลาดเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ส้มสิเอาลาดเลยค่ะ นี่ค่ะแจ่วเหนียวตุยๆเลยค่ะ <laughs> น้ำลายไหลล่ะค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะมากินนำกัน กินส้มยำเที่ยงๆนี่ค่ะ เอาลาดเอาเลยค่ะ สมว่าสิตำค่ะ แต่ว่าบ่ได้ตำเลย ปูน้อยบ่มีก็เลยบ่อยากตำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สดเอาเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะมาค่ะ กินน้ำส้มเด้อค่ะเด้อ ส้มก็กินส้มมะขามค่ะ <laughs> มาค่ะมา แจ่วนัวๆมะขามส้มๆ นี่ค่ะ สวงเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะมา ค่ะสมอยากคัก แจ่วปลาแดกกับมะขามหน่อยค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ สมคักค่ะ เผ็ดพร้อมค่ะ อืม ขอกินน้ำกันค่ะพี่น้อง อืม อยู่สวนค่ะบรรยากาศแดดคักค่ะมื้อนี้ ฝนคือสิเซาแล้วล่ะค่ะ ค่ะ อืม หม้องหลายเลยค่ะเต็มจานเลย อืม ยาระบายสั้นเลิศเลยแหละค่ะ อืม เผ็ดแซ่บคักค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อกินนำกัน เอิ้นแล้วเอิ้นอีกค่ะพี่น้องแซ่บส่วง ค่ะ อืม เหงื่อมาแล้วค่ะ อืม กินส้มไปพร้อมอาบเหงื่อไปนำค่ะ อืม อืม ค่ะสมอยากคัก เจ่วปลาแดกกับมะขามหน่อยค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ สมค่ะค่ะ เผ็ดพร้อมค่ะ ค่ะ อืม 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 เผ็ดแซ่บค่ะค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อกินนำกัน ค่ะ อืม เหงื่อมาแล้วค่ะ อืม อืม มาค่ะพี่น้อง อีกจะคำก่อนค่ะเผ็ดแห้ง โอ้ ขอกินน้ำอีกก่อนค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง คลิปหลามปลามีแต่วิธีเฮ็ดก็บ่บ่ครบถ้วนปานใดเนาะค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ผิดพลาดทางการถ่ายทำ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ การวิธีการปรุงก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ มันผิดพลาดอย่างรุนแรงเลยค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยค่ะ การกินก็บ่ได้พร้อมค่ะ เสียดายคักค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาเเซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ